เมืงง่อยพี่น้องเฮ็ดหน้าปีนี่เอ่เกี่ยวลุยหนามเลยได้เนี่ยเอาอาอปีซ้ำโบมีวงดุ่มเน่บ่แเย่แสเลยน่งฟางซ้ำลุ่มใดตะกรงคือโบเบ่าน้ำ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางภายในและกระต่างประเทศเมื่อสุขูสุขคนเมื่อนี่อย่างที่เห็นและพี่น้องกะขั้งแรกอ่าทีเฮ้าสี่เริ่มเกี่ยวเข่าเนาะก็คือเก่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นนี่ท้องฟ้าเนาะเออพายุเข้าอ่าล้างน้ำท่วมซองมือพี่น้องอ่ากลาลังมือนี่แมนซิมากเกี้ยว กลังได้ประมาณนี้แหละทั้งหลังนี่ประมาณสามสิบมัดกําลังประมาณนั้นเขาในกระแม่นซุกแล้วพี่น้องเลยเขาซุกเขาลมแจ็บกับพื้นถั่วทุ่งไหาทุ่งหน้าเลยทางนี้ก็เขางันนี่ก็เริ่มซุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องมือนี้มาเกี่ยวเขาเห็นพยากรณ์อากาศเป็นว่าพัดลงในข่าวนะว่ามีอ่าพายุ แต่คืดย่านอีกพี่น้องเลยอันนี้เกี้ยวเกี่ยวสีเกี้ยวแต่หอบเสาดอกหอบแแงในสีบบเกี้ยวกันเอาเกี่ยวหอบเสานี่กะจักแหงโบแหงกับชีมัดเลยเมื่อยพี่น้องเฮห,หนาปีนี่ฝ้นตกเดือนอน,นะนะตอนเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก่าก็ตกนำ้นำน้ำตกตลอดท่วมตลอดอันนี้จนว่าสีฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองก็ยังมีนม้ำท่วม อย่างที่เห็นนะตามไห,หน้าเนี่ยเกี่ยวลุยนามเลยได้เนี่ยเ <g ười> กี่ยวลุยนามเกี่ยวลุยฮี้ต้มเลยพี่น้องเลยทุกปีเนี่ยได้ว่าเขาน้าสามปลาเนี่ยภูวชิได้ซัมได้หรอกจะข่าเบิงพ้นฟ้าอากาศก็กตกเลยอย อันนี้ข้าวดอได้ทางหลังเฮาตัวเฮาเกี่ยวนี่ยข้าวดอเขาจะหอมมะลิเนี่ยตอนนี้อ่าวัเกี่ยวแต่ส่วงอ่าสัปดาห์ก่อนกระบได้เกีย่ยวหย่อนน้ำถั่วมนม้ำโคนตกพายุเขานี่เออเชอี่ยแล้วอ่ามเต็มหาเต็มหน้าเบิดอันนี้พเอเท่า์ม่เท่าเพื่นกันเนี่ยเกี่ยวพอท่านแล้วบังสุดกรเนี่ยพเพื่นก็มาเกี่ยวอีก อันนี้มันสีบาแห้งนะเนี่ยนี่กันว่าฝนตกเนี่ยเบื้องถ่องฟ้ากะโอ้หน้าเห่ากาพะพผู้ละเขาลมเขาแเจ็บกับพื้นแต่ก็มีเขางันนะส่วนลายเขาดดดสองหายกัวอย่างที่ทุกคนได้เเห็นน้ำนี่เกี่ยวโแม่นสีหายเบื้องที่ในเบื้องน้านี่เกี่ยวลุยน้ำจึงสีเลยได้ทุกคนเ,เออ ปีนี่ตั้งว่าโอ้บบคือปีกายอันนี้กเกินขึ้นกินเขาและจมหิวเขาต้นนี้มันอ่าสิบเอ็ดหม่องอยั่งเลยทุกคนเลย อันนี้บอลน,นี้แมน่นปะสีเฮ็ดเป็นบอลเมียน,นเข่าแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังบทท่านได้เฮ็ดนี่เฮานี่ก็เจ็บหลังเจ็บแอวแบกกระสอบเขา่าโอ้ลูกหยากนางหยากกรมหยากพื้นที่นี่อ่าพื้นอ่ากะลางเฮื่อนอะกะลางเล่าเขา่าตอนเพิ่นบทท่านมาน่งนี่ยังเหลืออยู่สามเสาเนี่บทท่านเอากษีก้องไหวย,ยูหันก็นมัน อยู่ไหายหน้ากะคือเกา่ามีแต่น้ำกลัวมันสี่ล่นี่ยพละ่ะถ่ายเดือนสิบสองพล่ะน้ำเนี่มันสีบกลงอันนี้ดินมันยังอ่อนเป็นขีต้ต้มสำหรับเดือนหกเดือนเจ็ดนี่อีกกล้องไหวอยู่นี่ก็บ,บ่ได้โอ้คนหนาเพื่อกินข้าวโอ้ได้ยังกินนาะพกนี้ นี่บ yup. ่อาหารมือหนิเจ้าจ้างคืนเก้าเอาก็เปิดเพลงได้ยินยุคิดเป็นข่าวๆกันสันกับบ่ขึ้นคือกันอันนี้บ่อาหารเสา่าเอ้ยอาหารเส่าเออทางนี้เป็นกระกรองอยู่เที่งเฮือนในได้เขานี่ได้ผ้าหนึ่งเลยซี่ให้บ่ได้ผ้าหนึ่ง าทางนั้นเพิ่นกะก้องไว้อยู่อ่าเทียงหน้า <c oughs> อย่างที่เห็นหละพี่น้องเทากับเขาซุกเต็มหน้าอยู่แต่ว่ากระชีบรอยเกีียวหย่อนฝนฟ้าอากาศนี่แหละแต่ว่ากะกระชีบื้นคอยเห็ดมื่อละสิบซามัดกะเห็ดไปที่ไปใช้กะไปหนาบวิเหลังกะชีไปเลาะไปเที่ยว ฝนฝ่าอากาศปีนี่นักน่วงเอาพี่นองพักผ่อนกินข้าวเที่ยงก่อนบัดเนี่ยเฮาเออที่ไหวบนใดละของเฮาบัดเนี่ยเอ้าเอออเฮายดังๆบางไอ้กล้าเฮากะลูกหยากนางหยากทุกคนเลยเจ็บแอว อ mhm. ่สทรงคอยพอดีคักเราได้หนอกับพี่ต้มอัน ach. นี้สงสีขาวบออกหรอกย่ามัก็ได้ทีมนะสรงอัน ach. นี้จะเบิงมันอันนี้ี่แมงอันนี้ติดนี่เอากินข่าววันนี้น้องกินข่าวเที่ยงน้ำกันเด้อเอาทางนี่เก่าและแกงเข้ามืเนี่ มากอหย่งละขาเอินมกเกระใส่ไก่ไก่พันอหิวขา้าเตะเสามาเนี่ยอยู่หายอยู่หนาวงนี้ย,ย,ายากถูกยากยาค่ากินกันอยาเต้นที่นาวาชีได้กินอ้อมปลาซิวไดนะ้อยู่หายอยู่่หน่ะกรน้ำกรถ่วงเป็นปลาสิวแล้วอบอกเป็นใส่กลับอยู่สวนตัว นาบอกอบเลวเออมาเอาของคามดเบี่ดกัได้กันกันโอ้สฉงกว่าเบิดเหมือนเนี่ยสี่อะไรพี่น้องมือนี่ต้องล่างดอกใส่มือจับใส่วงจับจะคือเอ้ Học cả bỏ mà ra buồng nhai Sọn nhai Kìa bỏ tuần lẹm nữa kìa hơn nữa Kìa mặt mà Kìa tạo Hãy subscribe cho อน,นอกนน่กัะหิกที่มัดที่กันมัดเลย <c oughs> พูดี้และเกี่ยวไ้นึงอันนั้นพูดีหา,หามือกอน,นเลยเอาเบอนี่ยังได้สมารถ <c oughs> มืงเนี้ยังได้ซ้ำนั่นก็สิได้ซ้ำนั่นนี่เลยเฮ้ยผู้มัดเข่าแต่สิบสองโมงย่านฝนพี่น้องเลยเบื้องทางพี่เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวเมิดเบากกาเกี่ยวบดายลายพี่น้องตอนเสาวมาอน,นี้แล้วก็ตอนเลี้ยงตอนแรีงนี่บิกกาเกี่ยวย่านว่ามันสีอันนี้ มันสีเปียกฝนแล้วกับเท่าสีเนี่ยขนาดนะก็เรียกว่าโบกเกียวสบายดีอีกต้นแหล่งหอบห,หนึ่งพี่น้องเลยมัดเข่าเอา้าอันนี้บอท่านได้เพ่านะท่านท่านได้เสีนะซ้ำเอ้าเชีรับนีเลยเออมวแต่อัดวิดีโอเลียนเลืนมอแต่เกียนเนี่ยเอา้าเออ วดแต้อัดอันนี้ลิ่นๆก่อนเอาแบบัดนี้โอ้เสีนหนามก่อนข้าวหนึ่งพี่น้องเลยเสีนหนามก่อนข้าวหนึ่งเอาพี่นี่ฝนฟ้าอากาศดีขนาดพี่น้องเลยโอ้น้ำ ลงไงฮะลงหรอบ่เป็นอย่างบ่วยโดนหลานนุ่มยโสดได้มองสองเงาโอลาบ่เว้นวางสาวพน้นางเล็กเลี้ยงไปเคียงสูบคุยว่า น้งน้ำตาน้องแก้มแม่รูดันเอ้ยเป็นสีลาบวางกันมาสะเอือนไม่เยืนจ้องแตซองแนมแล้วดูผักเขายิ้มแย้มคนเขาดอกขึ้นเหือนสวนทีมงานเอาและมูเพื่อนมัดเขาอยู่ตอมีพนั่งมัดเต่าที่นองเลย ปีนี่เห็ดหน้ามีแต่ลยน Bu ้ำลยต้มเลยพี okay. ่น้องเลยเ้ยเฮ้เฮ้ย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  ดนางสายยียนองน้ำตาหนองไหลลังโอกวังแตกลาวสาวเจ้าสางังสัำจากปี่สัมบ่มีวงดุง,งเน่ปแยเยสเสลยนางสางสัำลุงได้ใจบนแพรเป็นแพรผู้กเก่าควบสุขนี่แต่เจ้าสายเสาทุกวันอดมือน,นั้นของจำวนสุขสมฝากเสียงลอยลมไปซอยงานนางนองยินมองน้ำตาเลยหยดที่มองเขารถน้ำสั่งให้เธอส่วนเราเย็ยนเกอมองเมือเราเยิยนเกอมองเมือจิตใจละมอือเพื่อความ,มลำพัน นอนปักเกอร์ละเมื่อน้ำโซคัมซาลากัมฝนเหล่ามันติุฝนตกแล้วก็เห็นอยู่ฝนตกสิให้ยค่อยเห็ดจังได้เห็ไดไม่ไหวโอ้ยกไ็ไหวซ้ำนี่แลว้วเอามัดเข่าก่อนพี่น้องฝนตกแล้วบัดน,นี้เอาปิดเครื่องก่อนอันนี้ก็โอ้โหเครื่องมือเอามัดเข่าพี่น้องพอได้โยได้ยอด้อนก็ <laughs> มัดเข่เาไปนี่พอให้คนทั้งคางหน้าเนี่ยมันสิมว้วนน้ำแน่เพื่อเกี่ยวเข่าเพื่อเดียวมัดเข่าเพื่อเดียวพูอยากสีเงาเง,า,งาได้ฝืนมัดเข่าเพื่อเดียวก็ดึงบอดดายแฉบได้เนี่ยบอดดายแน่บนบน,นไดามันมันบอดแหงมันบอดแหงมันบอดจ้ำสีหน้องคุนจนอย่างที่โคผ่าน ายาด,ด,ด,ด้วยกระสีไปอันนั้นโอ้ยดึยงบกเจบเลยเลยต่ซ่ํานีเลยอันนี้นกจุ่นน้ำจับนกจ่นทะเลน้ำโอ้ในคนเลยบอ้วนเหมือนน่นนเลยมีชกมือก็อะไรอีกเก็บฮะ เไ้ยเจ๊เนือนื้ออะได่าบอ่มเเป็นน้ำบได้ใส่สมเันบมันบบแมนคบมันบเป็นน้ำอะมันเป็นน้ำนี่อนเขาเจามันบบแห้งต่อยีนต่อตาเอกเอกต่อต่อต่อจักแล้วฝนฝนฝนเห็ดครับ เฮานี่มันบ่ได้หรอกเพชรแล้วมันบ่ได้ฝนฟ้าบ่าเป็นใจพี่น้องเห็นพายุมาไหมมันที่หกห้ามันที่แปดนี่บอกเมือ่อยพี่นี่มีแต่พายุหลวนหลวงไปไซบ่ได้เกี่ยวเขาก็บ่ได้ไซบ่ คืนก็ตกอีกนี่จักสิไปใสเรือบ่บรายเกี่ยวเขาแล้วกันมันตกขักๆไปอันนี้มันตกสัวข้าวงามบง่งามขายาพอแต่ไดมัดพูนและเทียงหน้าผมแหละสิเอาขึ้นพูนบรายด็กเขาหาอต้องให้ใจนะั้นไม่เตอเขาคนหนา หัหน้าแล้วแล้วก็สบายพี่เผื่อนยิ่มเพ้อไอ้สิตกมาโลดตกมาโลดแบบตู๊ดตูดตูดตู๊ดเดชังตูใบบอสสาวมัด phái mạch sau miền bóng kiao là phái bột giác kiao mì rượu bè gai bóng kìa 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 อยากทักไปหาเขา <c oughs> ยูปีก่ายนี่บม่เป็นจังสิ่ิี่นี่ส้มาโพดเอาเลือะเทะหมัดไว้ๆเด้มาวัดซวยอันนี้เออแต่ว้ย ได้เขากับซูเพิ่นบ่ได้หอกค่อยโอบมัดเข่าตะเคลนเกี่ยวได้บ่เป็โยมเห็นเห็นเห็นท่อนเข่าเป็นอะไรโยมนี่ตะเคลนเกี่ยวเบิ้งเอาเป็นเอาแต็กกพุ่น่ะ น,นี่จังได้ชิมัดอันนี้มัดตั้งหากโบขเข่าตะเกี่ยวได้นี่ <Okay. S 1> ชิมัดแนวเลยนี่น,นี่ก็เอาโต้เพื่องเลยแลมัดห <c oughs> อยย่อมคือกันได้เด้อเอาจะเอาเพือนโลดเอ <c oughs> อยย่อมมัดบบเป็น,นดนกะ บนเม็ดพรอนเดียวน,นั่นบ่เปิดเกี่ยวกันอือ,อันาด้นอนเดียวยังหายเผื่อเองว่าได้โองมัดใช่โซงมดัด <c oughs> โอ้ตายว่าได้เคยได้โซงหมัดแล้วก็ขึ้นเดือตายเลยแนวนี่โอ้จะน้อยนี่นี่อ๋อันนี้นี่น้ำมักจับนี่นนมันงาณไดนแต่ ทรศัพท์ว่าอยู่ๆก็สิมาเปิดเอาใส่ตอลอกหน้าจอหนึ่งมงด้นี่หนึ่มงแต่ว่าพนตกเลยเอาสิมัเขาามมงเขากบ่ได้เแนวนี้ โบได้คือมูดอกมดลองทนซื้อมูดอกก่อนเขาเ้าปอูต่างอนต่างนี่เด้อเออ ยังซ้อมมือใหรหนูเกี่ยวได้จะต้อสาวคนยังไรเกี่ยวมันกับบอลเลี้ยง่ายฮเลยยานติ์ฟนดีกว่าอยู่ละล่าวจ้ะ เขาคอยเองเกี่ยวนี่จะเบืองมัดนี่เข่ามูกเกี่ยวนี่สันเท้มัดบงงามเขาคอยเกี่ยวนี่สุดยอดมีไฟย่องย่องตัวเองหนักกล่องคือบเบาๆหนักไอโฟนตัว แบกขึ้นผู้ละซิบมัดบ่หอดทีนา่ะแบกขึ้นบานเลยขึ้นเตียงหน้าอ,อย่างที่เห็นจังซีนี่แหละพี่น้องเลยเมตไถ่หน,หน้าปีนี่เออ ทางนี้ก็แล้ววหานี่ก็ยังมีซีมีอีกไาอยู่ในอีกไาหนึ่งแล้วก็สิต่อทางนี้เบิดทางนี้แล้วก็พผู้ตั้งเจีป๊ปลาเบื่องพูบิีเกี่ยวขึ้นมาพี่คนเขาเ่าเล้วเรียบร้อยก็มาใหม่ทั้งเขื่อน ข้าเจ้า,อาหอมมะลิจนกรอบเบิดเลยพี่น้องเลยห่วงเขาจนมาสีหักคาต้นคันบุเกี่ยวก็บอก่อใดมากองไวอ้อยู่เทียงหน้านี่แหละเทียงหน้าห้างฝนตกมากกะผาคือเก้าสุกเบิดเด็กเขาหายเขาหน้าแต่กาสุขคนเบิงฟ้าเบิงฝนเนี่ยต้นแรกเขากับบุกกาเกี่ยวกับเมื่ออะไรสองคนเพิ่น เขาสุกเรื่องเต็มทุกหน้าแต่ว่าบอก่าเกี่ยวสวนลายมิแต่ยานฟ้ายานพนลแ่ละสีปีนเขามันเมื่อยเกี่ยวลเลยเบิดอันนี้คือทงหนาสีไตบานพกไตเอาพี่น้องคลิปนี้มือนี่กะสีประมาณนี้มืออืน่นมือฮือกะทาเบิงขันมาฝนโมตกกะสีไดเกี่ยวต่อไปพี่น้องขอบคุณขอบใจที่แยะมาเยี่ยมชมเด้อ